มองกล้องมาครับผมมาหนึ่งสองสาม
มองกล้องแล้วมองเอากันอยู่
หาหน้าข้อศอกซ้ายวางไว้บนตักพี่เลย เออ นะครับผมหนึ่งสองสาม อ่ะยิ้มมาดีๆหนึ่งสองสาม แล้วเกมเอียงตัวไปหาน้อง ยิ้มให้กันไป
ปกติไม่ค่อยยิ้มให้กันใช่ไหม
เออ เออดีโอเค ถามมานับครับผม หนึ่งสองสาม ฮานะเอียงตัวไปหาพี่
เออ
โอเคดีหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม คุณพ่อคุณแม่มองหน้ากันไป ลูกๆมองกล้องนี่มานะหนึ่งสอง
นะ นะนิ่งๆลูก
พี่เกมชี้หนู
มาหนึ่งสอง หนึ่งสองสามโอเค
พี่เกมจี้
อย่าแกล้งน้องสิ
เดี๋ยวให้น้องแกล้งบ้างเดี๋ยวก่อนเอาอ่ะฮานะยืนขึ้น
ปกติคนที่ตรงกลางนี่มันต้องคนที่แก่
นั่นแหละอ่ะมา
แอลลี่สิ
ที่สุดไม่ใช่เหรอ
อ่ะมาอ่ะมองกล้องนะครับอ่ะมา
เยี่ยมเยี่ยมบน
หนึ่ง สองสามเกมผูกขาเรานิดนึงผูกขาหน่อยผูกขาเหยียบไปเลยเหยียบไปเลยไม่เป็นไรเหยียบไปเลยเหยียบไปเลยเหยียบบนพรมไปเลยเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย อ่ะโอเคมา อ่ะฮานะมาหนึ่งสองสาม อ่ะคุณพ่อนะครับมือขวานะโอบไปที่ฮานะ ฮานะแขนข้อศอกซ้ายนะเอาตั้งไว้บนไหล่พี่เกม นั่นแหละ อ่ะมา อ่ะมานับครับผมหนึ่งสองสาม ฮานะนะขาซ้ายไขว้มาด้านหน้าไขว้มาอย่างนี้นั่นแหละอ่ะมา
เกม
อ่ะมา อ่ะมานับครับหนึ่งสองสาม อ่ะที่คุณแม่นะเอาเข่าลงครับผมเอาเข่าลงก่อน อ่ะคุณแม่ออกมาข้างหน้านิดนึงโอเคเอาข้อศอกวางไว้ที่ไหล่ ขาขอไขว้เหมือนฮานะแต่ว่าไขว้มาอีกทางอีกทางนึงเอาขาอีกทางไขว้ ไขว้มาอย่างนี้เลยไขว้มาอย่างนี้เลยไขว้ไปเลยไขว้มาเลยไขว้มาเลยอ่ะเอียงตัวนั่นแหละได้มา นั่นแหละคุณพ่อกอดทางสองข้างเลยโอเคมานับครับผม หนึ่งสองสาม อีกหนึ่งใบนะมานับครับหนึ่งสองสาม อีกใบนึงนะหนึ่งสองสามยิ้มมาหนึ่งสองสามคุณแม่ขอมือซ้ายแตะจับที่ข้อศอกลูกเลย นั่นแหละคุณพ่อมือขวาจับที่ข้อศอกลูกไปเลยครับ ฮานะมา ฮานะก้มหน้าหน่อยดิโอเคดีพิงป้าย หนึ่งสองสามโอเคยืดตัวขึ้นยืดตัวขึ้นโอเคดีนับครับผมหนึ่งสองสาม ทีนี้นะน้องเกมมาเอาเกมกอดคอฮานะ
เออ
นั่นแหละ อ่ะมาทีนี้อ่ะคุณแม่ดีแล้วอ่ะมือกอดไว้โอเค คุณพ่อเอามือวางไว้บนตักเองก็ได้โอเคนั่นแหละครับดีนับครับหนึ่งสองสาม คุณพ่อเอียงตัวหาลูกชายคุณแม่ เอียงคุณแม่เอียงตัวเข้าไปนิดนึงก็ได้โอเคดี นับครับผมหนึ่งสองสาม คุณพ่อคุณแม่มองไปที่ลูกชายลูกสาวเลยครับผม นั่นแหละมองไปเลยนะมองเลยมองมาแล้วนะมองนะมอง หาหน้ามองไปเลยโอเคดีนับหนึ่ง เออ
กัดกันหรือเปล่า
เออดีนะ
ว้าว
อีกหนึ่งใบนะครับหนึ่งสองสาม น้องฮานะน้องฮานะทำท่านี้ไหม
หยิบแก้วไหม
เอ อ อ่ะมาเกมมา
ไม่เจอดีกว่า
ไม่เป็นไร
อ่ะเกมมา นับครับผมหนึ่งสองสาม น้องเกมเอามือขวาวางไว้บนหัวน้องเลยก็ได้โอเคเออ
วางแบบที่ตาหน่อยลูกวางแบบตา
อ่ะ ฮานะ เอาวางไว้เฉยอ่ะมาโอเคฮานะมางี้พอโอเคมาหนึ่งสองสาม
ยิ้มมา
อีกหนึ่งใบครับผม
ตัวเล็ก
คุณแม่ขอมือขวาลงกันเลยก็ได้ครับคุณพ่อ
คุณตาย
มือซ้ายลงเลยก็ได้ครับโอเคดีนับครับผมหนึ่งสองคุณพ่อก้มหน้านิดเดียวนะหนึ่งสองสาม คุณพ่อขอมือขวากอดคุณแม่
คนที่แม่ตัวเล็ก
เออมันมีคน
เออ นั่นแหละอ่ะมาดีนับครับผมหนึ่งสองสามคุณพ่อมือซ้ายวางไว้ที่บ่าลูกชายเลยก็ได้ครับหนึ่งสองสาม
มีคนเป็นตาย
ฮานะจับมือเอามือไปจับเอามือจับมือพี่ไว้ก็ได้เออนั่นแหละดีนับหนึ่งสองสาม
ทำไม เฮ้ยดี
ฮานะเอาข้อศอกวางไว้ บน
บนแขนเข่าพี่เออ
เข่าพี่ได้ไหมเออได้ไหมผมไม่ได้ไหมเอาข้างเดียวพอข้างเดียวพอเอาข้างเดียวพออ่ะโอเคดีอ่ะมานับครับหนึ่งสองสาม โอเค